สวัสดีค่ะนักศึกษา หลังจากที่นักศึกษาได้ศึกษาด้วยตนเองมา 2 หน่วยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คงจะพอนึกภาพของการผลิตรายการวิทยุกระจายเสียงได้ชัดเจนกว่าก่อนหน้านี้แล้ว ในหน่วยที่ 3 นี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการจัดรายการวิทยุกระจายเสียง สิ่งสำคัญที่นักศึกษาจะต้องทราบก็คือ องค์ประกอบของเสียงในรายการวิทยุมีอะไรบ้างนะคะ การใช้เสียง แต่ละเสียงมีข้อควรคำนึงอย่างไรบ้างนะคะ ที่ว่าเราใช้เสียงพูด เสียงดนตรีและเสียงประกอบเนี่ย มีข้อควรคำนึงอย่างไร และในการใช้เสียงแต่ละประเภทนะคะ มี หลักการและเทคนิคในการใช้เสียงอย่างไรบ้าง เพื่อที่จะให้การผลิตรายการนะคะ ได้สมบูรณ์ทั้งเนื้อหา และเสียงที่ใช้ คือเรื่องแรกคือเรื่องขององค์ประกอบของเสียงในการผลิตรายการวิทยุกระจายเสียง ส่วนเรื่องที่2คือข้อควรคำนึงในการนำเสียงมาใช้ในการผลิตรายการวิทยุกระจายเสียงค่ะ คือองค์ประกอบที่นำมาใช้ในการผลิตรายการวิทยุกระจายเสียงนั้น จะแตกต่างกันไปค่ะ ตามลักษณะ การผลิตรายการนะคะ ซึ่งรายการเนี่ย ในที่นี้เราจะแบ่งประเภทของการผลิตออกเป็น2ประเภทด้วยกันนะคะ2ประเภทนี้ประเภทแรกก็คือการผลิตรายการในรูปแบบที่ง่ายๆไม่ซับซ้อนอะไรนักนะคะ ส่วนประเภทที่2ก็คือการผลิตรายการที่มีลักษณะซับซ้อนนะคะ การใช้เสียงเพื่อผลิตรายการ2ประเภทนี้เนี่ยก็จะแตกต่างกันไป ค่ะ รายการรูปแบบง่ายๆหมายถึงรายการประเภทไหน รายการรูปแบบง่ายๆนี่ก็เช่นรายการข่าว รายการสนทนา รายการสัมภาษณ์ รายการที่มีลักษณะง่ายไม่ซับซ้อนพวกนี้นะคะเน้นการที่จะให้ เนื้อหาสาระนะคะที่มีความชัดเจนถูกต้อง ไม่เน้นถึงการสร้างความรู้สึกหรือว่าโน้มน้าวใจหรือ ก่อให้เกิดอารมณ์ เพราะฉะนั้นเสียงหลักที่ใช้ในรายการเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นเสียงพูดนะคะเสียงบรรยาย เสียงการสนทนาโต้ตอบนะคะเสียงตอบคำถามสัมภาษณ์ คือเสียงพูดนั้นใช้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ส่วนรายการประเภทที่จัดว่าเป็นรายการที่ซับซ้อนนั่นคือ มีลักษณะที่ มีความ ละเอียดนะคะในการผลิตนั้นจะต้องใช้เสียง หลายประเภทมารวมกันเพื่อสร้างเนื้อหาสร้างอารมณ์โน้มน้าวนะคะหรือว่าสร้างบรรยากาศ ของรายการให้สมบูรณ์มากขึ้นรายการประเภทไหนที่จัดว่าเป็นรายการประเภทซับซ้อนก็เช่นรายการที่ซับซ้อนที่สุดที่เราจะรู้จักกันดีก็คือรายการประเภทละครวิทยุนะคะนักศึกษาคงจะนึกภาพออกว่าในรายการวิทยุนั้นจะมีเสียงมากมายนะคะแล้วก็สร้างบรรยากาศ ทำให้เราเกิดความรู้สึกคล้อยตามบางทีทำให้เรากลัวบางทีก็ทำให้เราตื่นเต้นตกใจแม้แต่เสียงพูดก็ในรายการวิทยุนั้นก็จะมี รายการละครก็จะมีลักษณะที่ปรุงแต่งก่อให้เกิดอารมณ์นะคะให้เราคล้อยตามไป รายการประเภทอื่นที่ถือว่าเป็นรายการที่ ซับซ้อนนะคะแล้วก็ต้องใช้เสียงหลายอย่างหลายประเภทมาประกอบกันก็คือรายการนิตยสารทางอากาศนะคะซึ่ง จากรูปแบบของรายการที่เราได้เรียนไปแล้วก็คงจะนึกภาพออกว่าก็จะต้องใช้เสียงในการสร้างบรรยากาศ ที่เข้ากับเนื้อหาของรายการที่แบ่งแยกย่อยออกเป็นหลายส่วนนะคะนำมาประกอบกัน เพราะฉะนั้นจึงต้องใช้เสียงหลายๆแบบนะคะ รายการอีกแบบหนึ่งก็คือรายการสารคดีนะคะซึ่งก็จะมีการใช้เสียง ประเภทต่างๆแบบต่างๆเนี่ยเพื่อมาช่วยนะคะสร้างบรรยากาศสร้างเนื้อหาที่ เป็นไปตามความต้องการของผู้ผลิตรายการสารคดีบางครั้งก็อาจจะมีการเสริมเพิ่มอารมณ์หรือว่า ให้เสียงประกอบที่ทำให้เรื่องราวนั้นๆชัดเจนขึ้นน่าสนใจมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตรายการแบบไหนแบบยากหรือแบบง่าย เสียงพูดก็ยังคงเป็นเสียงหลักที่สำคัญที่สุดในรายการอยู่ดีเสียงดนตรีและก็เสียงประกอบยังถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญน้อยกว่าค่ะ ทีนี้เรื่องต่อไปที่อยู่ในตอนที่1นี้ก็คือเรื่องของข้อควรคำนึงในการนำเสียงมาใช้ในการผลิตรายการวิทยุนะคะ ประเด็นที่สำคัญนะคะก็คือก่อนที่จะนำเสียงมาใช้ในรายการผลิตรายการนั้น ผู้ที่จะผลิตรายการนะคะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะคะคือคิดใคร่ครวญก่อนที่จะดำเนินการผลิตนะคะ สิ่งแรกก็คือเราจะต้องคำนึงถึงธรรมชาติของสื่อที่เราใช้คือวิทยุกระจายเสียง สื่อวิทยุของเราเป็นสื่อที่ใช้เสียงในการสื่อสารเพียงอย่างเดียว เราไม่สามารถจะมองเห็นปฏิกิริยาตอบกลับของผู้ฟังของเราได้นะคะ ถ้าเสียงที่เราจะใช้นั้นสื่อสารได้ไม่ชัดเจน ผู้ฟัง เขาก็ย้อนกลับมาฟังไม่ได้นะคะ ปัจจุบันนี้เราอาจจะมีรายการวิทยุที่ สามารถจะย้อนกลับมาฟังได้ อย่างเช่นรายการวิทยุทางอินเทอร์เน็ต แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ การฟังวิทยุในลักษณะของการกระจายเสียงนะคะ ผ่านเครื่องรับ ก็ยังคงถือว่าเรานั้นไม่มีโอกาสที่จะได้รับ รู้ปฏิกิริยาย้อนกลับของผู้ฟังของเราเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ การที่จะสื่อเสียงให้ชัดเจน และสื่อสารให้ชัดเจนนั้น จึงมีความสำคัญมากที่สุดนะคะ ในการที่จะคิดใช้เสียงใดในการผลิตรายการวิทยุ อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคำนึงถึง คือธรรมชาติของเสียงนะคะ เราจะต้องรู้จักธรรมชาติของเสียงพูด เสียงดนตรี และเสียงประกอบเป็นอย่างดี เราจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณสมบัติของเสียง ทั้ง3อย่าง นะคะ เราจะต้อง เข้าใจเพราะอะไรนะคะ เราจะต้องมีความรู้และความเข้าใจเพื่อที่ว่าเราจะได้เลือกนำเสียงใดเสียงหนึ่ง หรือบางเสียงหรือทั้ง3เสียง3ประเภท มาใช้ประกอบกันในการผลิตรายการของเรา ให้ตรงกับ ลักษณะของรายการแต่ละประเภทที่เราจะผลิตนะคะ ต้องตรงตามวัตถุประสงค์ ของ บทวิทยุของเรานะคะ แล้วก็ต้องสามารถใช้เสียงเหล่านั้นมาช่วยเสริมเนื้อหาให้น่าสนใจยิ่งขึ้น แล้วอย่าลืมนะคะ เรายังต้องคำนึงถึงความเข้าใจ แล้วก็การยอมรับของผู้ฟังอีกด้วย สมัยเด็กๆ นักศึกษาเคยฟังรายการละครวิทยุใช่ไหมคะ เวลาที่เราได้ยินเสียงหมาหอนในละครวิทยุเนี่ย นะคะ เราไม่ได้มาคำนึงถึงว่าเสียงเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นเสียงหมาหอนแบบสมจริงหรือไม่ แต่ความเข้าใจที่ตรงกันของเราก็คือถ้ามีเสียงหมาหอนนั้น แปลว่าเนื้อเรื่องกำลังจะเป็นไงคะ ตื่นเต้น กำลังจะมีผีมา อันนั้นคือเรื่องของความเข้าใจร่วมกันนะคะ ที่ผู้ ส่งสารผู้ผลิตรายการนั้นสามารถจะสื่อให้กับผู้ฟังเข้าใจได้ ในการที่ผู้ผลิตรายการเนี่ยค่ะจะต้อง มีความเข้าใจแล้วก็ต้องคำนึงถึงทั้งธรรมชาตินะคะของตัวสื่อแล้วก็ธรรมชาติของเสียง และคุณสมบัติของเสียงที่เราจะใช้ ก็เพื่อให้เราสามารถจะนำเสียงต่างๆเนี่ย มาใช้มาประกอบกันในการผลิตรายการของเรา เพื่อให้รายการของเรานั้นเป็นรายการที่มีประสิทธิภาพและสามารถจะดึงดูดใจผู้ฟังได้ดีที่สุดนั่นเองนะคะ เรื่องของ เสียงพูดนะคะคือหลักและเทคนิคของการใช้เสียงพูดในการผลิตรายการวิทยุกระจายเสียงนะคะโดยที่เนื้อหาเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น4เรื่องหลักๆด้วยกันนะคะเรื่องแรกก็คือประเภทและความสำคัญของเสียงพูดในรายการวิทยุกระจายเสียงเรื่องที่2ก็คือคุณภาพนะคะของตัวผู้พูดในรายการวิทยุกระจายเสียง เรื่องที่3คือหลักการใช้เสียงพูดนะคะเรื่องที่4เทคนิคในการกำกับเสียงพูดในรายการวิทยุกระจายเสียง ก็ ขอพูดเฉพาะประเด็นเนื้อหาที่สำคัญนะคะ โดยที่ภาพรวม ก็จะเป็น กว้างๆนะคะ ประเด็นเนื้อหาที่สำคัญ ของเรื่องเสียงพูดเนี่ยนะคะก็คือในรายการวิทยุกระจายเสียงทั่วไปเสียงพูดก็จะแบ่งออกได้นะคะโดยวิธีการแบ่ง4ประเภทนะคะคือประเภทแรกก็จะแบ่งตามแหล่งกำเนิดและลักษณะของเสียงนะคะเช่นแบ่งตามเพศนะคะตามเพศก็เป็นไงคะเสียงผู้ชายเสียงผู้หญิง แบ่งตามวัยนะคะเสียงทารกเสียงเด็ก เสียงหนุ่มสาวเสียงผู้ใหญ่นะคะเสียงผู้ชราสวผู้สูงอายุนะคะ แบ่งตามจำนวนเสียงก็จะเป็นเสียงพูดของ คนเดียวนะคะเสียงพูด2คนเสียงพูด เป็นกลุ่มนะคะ และแบ่งตามสภาพจิตใจของผู้พูด เช่น เสียงพูดที่แสดงถึง อารมณ์ขันนะคะเสียงพูดที่แสดงถึงความรู้สึกเศร้านะคะเสียงเจ็บปวดเสียงร่าเริงนะคะเสียงต่างๆเหล่านี้แม้กระทั่งเสียงของคนพูดที่มีความบกพร่องนะคะเช่นพูดไม่ชัด นะคะก็จัดอยู่ในประเภทของเสียงที่แบ่งตามสภาพร่างกายจิตใจอารมณ์ ทำไมเสียงพูดจึงมีความสำคัญ เสียงพูดคือสิ่งที่สำคัญเพราะว่าเสียงพูดคือตัวเนื้อหาหลักนะคะของรายการไม่ว่าเราจะต้องการจะให้ความรู้ให้ความบันเทิงให้ความรู้สึกนะคะให้อารมณ์ต่างๆตามที่บทกำหนดไว้ นะคะหลักๆแล้วก็จะขึ้นอยู่กับเสียงพูดนอกจากนี้เสียงพูดจะช่วยสร้างจินตนาการให้เกิดขึ้นในใจของผู้ฟังนะคะ เช่นเวลาที่เราฟังละครวิทยุเสียงพูดจากการแสดงบทบาทต่างๆของตัวละคร ก็จะสร้างจินตนาการเกี่ยวกับตัวละครนั้นๆ ขึ้นมาในใจของเรานะคะเช่นเสียงของหญิงสาวสวยนะคะที่ก็จะเป็นเสียงที่ไพเราะชัดเจนมีความรู้สึกที่อ่อนหวานนะคะเป็นเสียงที่แสดงถึง ความสดใสเยาว์วัยนี่ก็คือเสียงนางเอกนะคะ หรือนะคะเสียง บรรยายเหตุการณ์เสียง บรรยายสภาพแวดล้อมในรายการสารคดีประเภทต่างๆนะคะก็จะทำให้ผู้ฟังเนี่ยสามารถวาดภาพจินตนาการถึงสิ่งต่างๆที่กล่าวถึงนั้นไปด้วย เสียงจึงเป็นเครื่องมือในการที่จะมาสื่อสารมาสร้างปฏิสัมพันธ์นะคะระหว่างผู้พูดกับผู้ฟัง นอกจากนี้ในรายการที่ เสียงพูดนั้นนะคะมีความโดดเด่น มีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนก็จะทำให้ผู้ฟังสามารถจดจำได้ เช่นเดียวกับการเป็นสัญลักษณ์ของรายการว่าเสียงพูดนี้รายการนี้เป็นรายการของใครใครเป็นผู้จัดอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็จะจำได้จากน้ำเสียงพูดของผู้พูดหรือผู้ดำเนินรายการนั่นเองค่ะตามที่คุยไปแล้วว่า เสียงพูดนั้นมีความสำคัญในการผลิตรายการอย่างไรเพราะฉะนั้นนะคะผู้พูดเนี่ยก็จะต้อง เป็นคนที่นะคะ พยายามนะคะแล้วก็มีคุณสมบัติที่เหมาะสมในการที่จะมาใช้เสียง ในการจัดรายการผลิตรายการวิทยุผู้ใช้เสียงจะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างนะคะเพื่อที่จะสื่อสารรายการให้ได้ดี อย่างแรกสุดยังไงคะ ต้องมีน้ำเสียงนะคะที่ชัดเจนแจ่มใส ไม่เสียงแหบพร่าไม่เสียงสั่นเครือนะคะ จะต้องอ่านและออกเสียงพูดได้ถูกต้องตามอักขรวิธีคือออกเสียงพยัญชนะ สระวรรณยุกต์ ตัวควบกล้ำ รอเรือลอลิง ได้ถูกต้องตามหลักภาษานี่แค่ตัวอย่างนะคะอันที่จริงแล้วหลักภาษาไทยเนี่ยมีความละเอียดอ่อนการที่จะออกเสียงต่างๆเนี่ยก็จะต้องผ่านการฝึกฝนพอสมควรนะคะ นอกจากนี้ก็จะต้องมีจังหวะลีลานะคะมีวิธีการนำเสนอที่น่าฟัง สามารถแสดงอารมณ์ตามบทที่ได้รับสมมุติว่าได้เป็นพระเอก ก็ต้องสามารถ ที่จะสื่อสารพูดได้อย่างพระเอกพูด หรือเป็น คุณตาก็ต้องพูดได้เหมือนกับคุณตาพูดนะคะ และจะต้องสื่อความหมาย ได้ชัดเจนเพราะว่าจะต้องทำความเข้าใจในบทวิทยุตีความบทให้แตก จึงจะสามารถ แสดง นะคะหรือนำเสนอได้ตามบท การที่ผู้พูดในรายการวิทยุกระจายเสียงจะทำได้ตามที่บอกไปเนี่ย ไม่ใช่เรื่องของความสามารถส่วนตัวเพียงอย่างเดียว แน่ละค่ะ ต้องมีความสามารถส่วนตัวด้วย แต่จะต้องมีการฝึกฝนตนเองอยู่เสมอ หรือที่เราพูดกันว่าต้องมีพรแสวงนะคะ เช่นจะต้องฝึกอ่านออกเสียงนะคะ ฝึกควบคุมอวัยวะในการออกเสียงนะคะ บังคับริมฝีปาก บังคับลิ้นนะคะ บังคับขากรรไกรเนี่ยค่ะ จะต้องทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะต้องฝึกการพูดผ่านไมโครโฟน ไม่ให้ได้ยินเสียงลมหายใจนะคะ นอกจากนี้นะคะ ในขณะที่มีการบันทึกเสียงนอกจากผู้พูดจะต้องควบคุมตัวเองระดับหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะต้องมีการใช้เทคนิคช่วยควบคุมเสียงพูดนะคะ โดยที่ผู้กำกับรายการนะคะ เหมือนกับที่เรามีอยู่นะคะ และช่างควบคุมเสียงเนี่ย ก็จะคอยกำกับระดับของเสียงนะคะ ไม่ให้ดังเกินไปหรือว่าค่อยเกินไปนะคะ จะต้องกำกับลักษณะของเสียงให้ทุ้มๆหรือว่าแหลมนะคะ หรือกำกับให้เกิดมิติ เช่น ให้เสียงนั้นเหมือนอยู่ใกล้ๆ หรือให้เสียงอยู่ไกลๆนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะสามารถทำได้ แล้วก็ที่เราคุ้นกันอีกอย่างหนึ่งก็คือการปรับเสียงให้มีเสียงก้องสะท้อนนะคะ ซึ่งเราจะเจอบ่อยในรายการวิทยุที่เรียกกันว่าเสียงเอ็กโคนะคะ ซึ่งจะทำให้เกิดเป็นไงคะตื่นเต้นเร้าใจบางครั้งส่วนใหญ่ก็จะสะพรึงกลัวนะคะ <laughs> ก็เป็นการดูแลกำกับเสียงนะคะ ช่วยให้เสียงพูดนั้นมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นักศึกษานะคะก็จะเห็นได้ว่าหลักการใหญ่ๆเนี่ยจริงๆแล้วก็คือการใช้เสียงให้เหมาะสมกับประเภท รูปแบบเนื้อหารายการ และอีกประการหนึ่งก็คือการควบคุมเสียงพูดของเราผ่านอุปกรณ์สำคัญคือไมโครโฟนนะคะ ผู้พูดต้องฝึกฝนการใช้เสียงของตัวเอง และก็จะต้องมีผู้ควบคุมเสียงคอยช่วยในการใช้อุปกรณ์ปรับแต่งเหล่านี้เพื่อให้เสียงพูดนั้นมีประสิทธิภาพดีที่สุดค่ะหลายๆคนที่มาทำงานด้านการผลิตรายการนี้นะคะ ก็คงจะมีจิตใจที่รักชอบในเรื่องของเสียงดนตรีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นตอนที่ทุกคนเข้าใจได้ง่ายทีเดียวละนะคะ หลักและเทคนิคในการใช้เสียงดนตรีในการผลิตรายการวิทยุกระจายเสียงเนี่ยจริงๆแล้วนะคะเราจะแบ่งตอนนี้ออกเป็น 3 เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกก็จะเป็นประเภทและความสำคัญของดนตรีในรายการวิทยุกระจายเสียง เรื่องที่ 2 จะเป็นเรื่องหลักการใช้เสียงดนตรีในการผลิตรายการวิทยุกระจายเสียง เรื่องที่ 3 ก็จะเป็นเทคนิคของการกำกับเสียงดนตรีในการผลิตรายการวิทยุกระจายเสียงค่ะ เสียงดนตรีที่เราได้ยินกันนะคะอยู่ทั่วไปฟังกันอยู่ทุกวันมีหลายประเภทหลายรูปแบบ แต่ว่าในเรื่องของการผลิตรายการวิทยุกระจายเสียงเราแบ่งเสียงดนตรีออกเป็น3ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทแรกนะคะคือเสียงดนตรีที่จัดตามต้นกำเนิดของเสียงนะคะเช่น ดนตรีบรรเลงดนตรีที่มีการขับร้องหรือเพลง การแบ่งประเภทประเภทที่2เราจะแบ่งตามแหล่งที่มาของเสียงเช่นจากแผ่นเสียงแผ่นซีดีจากแอปพลิเคชันบันทึกเสียงหรือจากการแสดงสด การแบ่งประเภทที่3เราแบ่งตามวัตถุประสงค์ของการประพันธ์นะคะคือแต่งเพลงนั้นๆดนตรีนั้นๆหรือผลิตดนตรีเช่นเป็นดนตรีหรือเพลงเพื่อการรับฟังทั่วๆไปเป็นดนตรีหรือเพลงเพื่อ ให้เกิดอารมณ์ เป็นดนตรีหรือเพลงที่ใช้แทนเสียงประกอบ เชิงสัญลักษณ์ หรือเป็นดนตรีหรือเพลงที่ใช้ในโอกาสพิเศษต่างๆในการผลิตรายการเนี่ย ดนตรีหรือเพลงมีความสำคัญนะคะ อย่างแรกก็คือ ให้ความรู้สึกบันเทิงนะคะช่วยผ่อนคลายอารมณ์นะคะเช่นพวกรายการที่จัดรายการ ที่นิยมที่สุดก็คือรายการเพลงประเภทต่างๆใช่ไหมคะ เราก็จะ คุ้นเคยกันดีกับเวลาที่เรารู้สึกว่า อยากฟังเพลง ส่วนใหญ่แล้วก็จะแบบเราอยากสบายใจอยากคลายเครียดอยากปล่อยใจให้เพลิดเพลินนะคะเราก็ จะ อาศัยนะคะเสียงดนตรีที่ ให้ความสำคัญณตรงนี้ ส่วนที่สองค่ะที่สามารถใช้ดนตรีใช้เพลงได้คือใช้เป็นสัญลักษณ์ของรายการวิทยุ เช่นเวลาที่จะเปิดรายการ จะปิดรายการ ใช้เป็นเพลงประจำของรายการใดรายการหนึ่งเพื่อสร้างความรู้สึกให้คนจดจำรายการนั้นๆได้ นอกจากนี้นะคะเรายังใช้เป็นเพลงเชื่อมระหว่างเนื้อหาแต่ละส่วนของรายการเดียวกันนะคะ ให้มี เป็นบริดจ์ นะคะต่อเนื้อหาแต่ละตอนซึ่งในรายการบางประเภทเนี่ยอาจจะขาดออกจากกันเลยเช่นรายการนิตยสารเนี่ยนะคะแต่ละช่วงเนี่ยอาจจะไม่มีเนื้อหาที่สัมพันธ์กันแต่ว่าเราใช้เสียงเพลงเดียวกันหรือดนตรีนั้นเพลงเดียวกันเนี่ยเป็นตัวเชื่อมประกอบไปเชื่อมโยงนำเข้าสู่เนื้อหาแต่ละส่วนได้ นอกจากนี้เรายังใช้เพิ่มความ ดึงดูดใจน่าสนใจนะคะจะเห็นว่ารายการสารคดีนะคะถ้ามีแต่เนื้อหาล้วนๆโดยไม่มีดนตรีประกอบเลย คงจะไม่สามารถจะดึงดูดใจได้นะคะลองคิดดูว่าถ้ามีแต่เสียงพูดแต่อันที่จริงแล้วเนี่ยในเรื่องของดนตรีประกอบรายการสารคดีเนี่ยสามารถจะโน้มนำนะคะให้เราเหมือนได้เข้าสู่สถานที่เวลาหรือบรรยากาศใดบรรยากาศหนึ่งที่รายการสารคดีนั้นเนี่ยต้องการที่จะนำเสนอได้ นอกจากนี้นะคะจะมีการใช้ เสียงดนตรี คั่น นะคะเมื่อจบรายการหนึ่งไปแล้วจะต่อรายการใหม่ก็จะมีการใช้ดนตรีเพื่อสลับคั่นนะคะแล้วก็แจ้งว่ากำลังจะเปลี่ยนรายการใหม่ เพื่อให้ทราบนะคะผู้ฟังทางบ้านเนี่ยก็จะรู้ได้ทันทีว่าอ๋ออันนี้เนี่ยสิ้นสุดไปแล้วนะหนึ่งรายการแล้วก็กำลังจะเริ่มรายการใหม่ ซึ่ง เพื่อดนตรีเพื่อคั่นรายการเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกใช้นะคะดนตรีหรือเพลงที่โน้มนำไปสู่บรรยากาศของรายการใหม่ได้ด้วยนะคะ ก็เหมือนเสมือนหนึ่งว่าได้นำนะคะว่าเดี๋ยวจะเป็นรายการประเภทไหน นอกจากนี้นะคะในรายการที่มีการเปลี่ยนแปลงเช่น เปลี่ยนเวลานะคะในรายการละครวิทยุเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนสถานที่หรือเปลี่ยนฉากก็สามารถจะใช้ดนตรีเป็นตัวที่คั่นและบ่งบอกนะคะว่าขณะนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงเวลาเปลี่ยนแปลงสถานที่หรือเปลี่ยนแปลงฉาก ให้ผู้ฟังนั้นเข้าใจได้อย่างชัดเจน ทีนี้ ในรายการละครวิทยุเรามักจะพบนะคะว่า มีการใช้ดนตรีทำอะไรบ้างใช้สร้างอารมณ์ใช้ความรู้สึกนะคะสร้างความรู้สึกใช้สร้างบรรยากาศนะคะใช้สร้างภาพในจิตใจของผู้ฟังนะคะอาจจะเป็นภาพตามธรรมชาตินะคะหรืออาจจะเป็นภาพเหนือธรรมชาติต่างๆค่ะ ก็เอาดนตรีมาช่วยโน้มนำแล้วก็ยังใช้เป็นสัญลักษณ์แทนเสียงประกอบนะคะเช่นดนตรีที่จะแทนตัวละครแต่ละตัวหรือใช้แทน ไม่ใช่เฉพาะตัวละครแต่ละตัวยังใช้แทนกิริยาอาการนะคะการเคลื่อนไหว อิริยาบถพฤติกรรมของตัวละคร ที่นะคะอาจจะเป็นคนเป็นสัตว์อะไรก็ได้นะคะเช่น อย่างเพลงม้าย่องอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะนึกถึง สัตว์ที่เป็นม้าที่กำลังควบขโยกอย่างนี้เป็นต้น เนื่องจากดนตรีเนี่ยค่ะสามารถจะทำประโยชน์ได้มากมายอย่างที่บอกมาเนี่ยนะคะในการผลิตรายการวิทยุ ก็จะมีดนตรีนะคะ ลักษณะต่างๆเช่น เป็นเพลงประจำรายการนะคะเป็นเพลงเชื่อมนะคะเป็นเพลงคั่นระหว่างรายการต่อรายการเป็นเพลงเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนสถานที่สร้างอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็สร้างบรรยากาศตามประเด็นที่พูดมานะคะ เนื้อหาของ หลักและเทคนิคในการใช้เสียงประกอบเนี่ยนะคะเราก็จะพูดถึงประเภทและความสำคัญของเสียงประกอบเป็นอย่างแรกนะคะส่วนเรื่องที่2ก็จะพูดถึงเทคนิคการผลิตและการใช้เสียงประกอบ เรื่องที่3ก็จะพูดถึงเทคนิคการกำกับเสียงประกอบในการผลิตรายการนะคะ เสียงประกอบในรายการวิทยุเนี่ยค่ะจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่นักศึกษาเนี่ยจะเข้าใจได้ง่ายเมื่อคิดไปถึงนะคะรายการที่เราเคยฟังมานะคะ เสียงประกอบที่เราเรียกกันว่า sound effect เนี่ยนะคะทับศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยก็มีใช้ ในรายการวิทยุเยอะที่สุดเช่นกันแล้วก็ในรายการประเภทต่างๆโดยเฉพาะพวกรายการที่ มีลักษณะในการผลิตค่อนข้างจะซับซ้อนเนี่ยนะคะก็มักจะมีการใช้เสียงประกอบมาก ถามว่าเสียงประกอบเนี่ย มีอะไรบ้างเสียงประกอบก็แบ่งออกเป็น3ประเภทนะคะเสียงประกอบแรกคือเสียงประกอบที่เป็นดนตรี ถามว่าทำไมดนตรีก็จัดเป็นเสียงประกอบด้วย เพราะว่านะคะบางครั้งเราใช้เสียงดนตรีนะคะในการเน้นที่จะแสดงอารมณ์นะคะเป็นสัญลักษณ์เสริมสร้างบรรยากาศเสริมสร้างความรู้สึก เช่น ในเมื่อตัวละครในรายการ วิทยุของเรานั้น กำลังอยู่ในอารมณ์ที่เศร้า เราก็จะใช้ เสียงดนตรีนะคะ ที่ แสดงออกถึงอารมณ์เศร้า โดยที่เสียงดนตรีนั้นอาจจะไม่เป็นเพลงก็ได้ เป็นเพียงเสียงดนตรี ค่ะ Sound Effect อย่างที่2เป็นเสียงประกอบที่ไม่ใช่ดนตรี เสียงพวกนี้คือเสียงที่เกิดขึ้นในสถานการณ์จริงหรือเสียงสร้างขึ้น นะคะเพื่อให้เป็นเสียงที่เสมือนจริง เพื่อให้ผู้ฟังเนี่ย ได้ มองเห็นภาพในสมองนะคะเมื่อได้ยินเสียงนะคะ ให้มองเห็นสภาพแวดล้อมนะคะ ให้รู้สึกถึงบรรยากาศแล้วก็รู้สึกถึงการกระทำของตัวละครที่เรากำลังติดตามอยู่ อย่างที่3นะคะเสียงเงียบ เสียงเงียบคืออะไรเงียบก็คือไม่มีเสียงนี่แหละค่ะ อย่างเช่นอาจารย์กำลังบรรยายอยู่แล้วอาจารย์หยุดไป เป็นเสียงเงียบ ก็แสดงว่าขณะนั้นมีอะไรเกิดขึ้นสักอย่างหนึ่งอาจารย์อาจจะคิดอะไรไม่ออกนะคะเงียบไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของวิทยุเสียงเงียบก็มีความหมายนะคะการเงียบชั่วขณะเนี่ยมันจะทำให้ผู้ฟังเกิดความรู้สึก แล้วแต่นะคะว่าขณะนั้นเราเนี่ยต้องการให้เกิดความรู้สึกอะไรเช่นเงียบ ผู้ฟังก็รอคอย เอ๊ะกำลังจะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้นไหมหรือว่าสิ่งที่กำลังรอคอยนั้นจะปรากฏออกมาหรือไม่ เสียงประกอบเนี่ยค่ะสำคัญต่อรายการวิทยุ เพราะว่าจะสร้างภาพสถานที่นะคะเหตุการณ์เวลา เช่น เสียงไก่ขันนะคะทำให้เรานึกถึงว่าขณะนี้กำลังเป็นเวลาเช้านะคะสร้างอารมณ์ความรู้สึกเร้าใจ เช่นเสียงเปิดประตูช้าๆแอด เราก็อุ้ยกำลังจะมีอะไรเข้ามาทางประตูนั้น หรือกำลังจะมีอะไรเกิดขึ้น บางอย่างก็ช่วยเน้นกิริยาอาการ เช่นถ้ามีเสียง ช้อนส้อมกระทบจานก็แปลว่ากำลังมีการรับประทานอาหารกันอยู่อย่างนี้เป็นต้น ค่ะเสียงประกอบเหล่านี้ค่ะส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดไปพร้อมกับการแสดงนะคะหรือเสียงพูด นอกจากนี้นะคะบางครั้งนะคะเสียงก็จะช่วยสร้างจินตนาการ ให้นึกไปถึงภาพที่ไม่มีจริงนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยสมมุติว่ารายการวิทยุประเภทรายการนิทานเนี่ยเสียงปิ้งเราก็จะรู้เลยว่าผู้วิเศษกำลังจะบันดาลให้เกิดอะไรขึ้นมาแล้วในรายการของเรา การนำเสียงประกอบมาใช้เนี่ยค่ะผู้กำกับรายการเนี่ยจะต้องพิถีพิถันนะคะเลือกเสียงที่มีความหมายนำมาใช้แล้วผู้ฟังเนี่ยจะต้องเข้าใจเรื่องราวชัดเจนนะคะผู้ฟังจะต้องมองเห็นภาพได้อย่างชัดเจนในสมอง เสียงนั้นมันจะต้องช่วยเพิ่มสีสันนะคะ ให้ชีวิตชีวากับรายการ แต่ถ้าใช้มากหรือถี่เกินไปเนี่ยนะคะมันก็จะไม่มีความหมายเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ควรจะใช้มากไปนะคะเลือกใช้เฉพาะเสียงที่โดดเด่นและจำเป็นเหมาะสมสำหรับฉากนั้นจริงๆเท่านั้น